3 สัญญาณต่อไปนี้นะคะ ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังพลังงานตก ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณเริ่มดิ่งลง เริ่มแบบ ตกลงนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่ามันจะมีสัญญาณนะคะ ที่ชัดเจนที่บอกเราว่า พลังงานของเราเนี่ยมันกำลังจะดิ่งนะ มันกำลังจะตกนะ หรือว่า คลื่นความถี่หรือว่า vibration ของเรามันเริ่มแบบ อยู่ในแบบโซนล่างๆนะคะ โซนลบๆ อะไรประมาณนี้เนาะ 1นะคะ เราจะรู้สึกว่าอารมณ์เราจะไม่ค่อยคงที่ มันจะสวิง คุณจะอาจจะรู้สึกแบบเบื่อเบื่อ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเศร้าบ่อยๆ รู้สึกแบบ แบบ เรียกว่าอารมณ์มันแบบกระจัดกระจายอ่ะ กระจัดกระจาย กระเจิดกระเจิง แบบเบื่อเซ็งเครียด แต่ว่าหาสาเหตุไม่ได้ นึกออกไหม ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อย่างเงี้ย มันเซ็งๆนอยๆ เบื่อๆ อย่างเงี้ย อันเนี้ยสัญญาณนะคะ เป็นสัญญาณแรก สัญญาณที่2นะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันเหนื่อยล้า มันรู้สึกเมื่อย มันรู้สึกแบบไม่มี แรงที่จะลุกไปทำอะไร บางทีเรื่องง่ายๆ เรื่องกิจวัตรประจำวันที่คุณเคยทำแบบ คล่องอย่างเงี้ย มันก็แบบพานจะไม่อยากทำ หรือว่าไม่ อยากจะไปทำอะไรอะค่ะ มันไม่มีแรงกระตุ้นที่จะไปทำเนาะ อันที่3นะคะ คุณจะรู้สึก ไม่มีแรงบันดาลใจ สูญเสียแรงบันดาลใจ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำอะไร คุณรู้สึกว่าคุณ นั่นแหละมันจะเกิดมาแบบเกิดเบื่อ พออารมณ์คุณเริ่มเบื่อ เริ่มหงุดหงิด คุณก็จะร่างกายคุณก็จะรู้สึกแบบ มันก็เป็นไปตามอารมณ์อะค่ะ ร่างกายก็จะรู้สึกแบบไม่อยากขยับทำอะไร เพราะมัน แล้วมัน ที่หนักกว่านั้นคือมันจะไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มี passion ไม่ อยากทำอะไร แล้วมันก็ไม่มีความมั่นใจ แล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม มันเหมือนคนไม่มีจุดหมาย ไม่รู้ว่าจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะเจอสัญญาณเหล่านี้แสดงว่าพลังงานของเรากำลังตก นะคะ หรือว่าพลังลบเนี่ยเรามันเริ่มแบบดิ่งลง ทีนี้มาดูวิธีนะคะ ที่จะทำให้นะคะ เรายกระดับพลังงานเราให้สูงได้เนี่ยในภายใน 5 นาทีเลย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวมานับจะพูดในคลิปต่อไปนะคะ